สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ในรายการ Tomon Tomon กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา เออเปิดกล่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บกุญแจได้เจ็ดสิบแปดอันแล้ว แล้วช่วงนี้มันก็มี เออได้มีโอกาสได้ตัวเพชรตัวทองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันดีกว่า กฎของผมนะครับก็คือ ครั้งแรกผมจะสุ่มฝั่งซ้ายห้าครั้งรวดเลยนะครับ ครั้งสองผมจะสุ่มฝั่งขวาห้าครั้งรวดแล้ว ครั้งสุดท้ายผมจะสุ่มตรงกลางห้าครั้งรวดนะครับ สรุปก็สุ่มสิบห้าครั้งนะครับ ไปดูกันเลย โอ้โหเพิ่งมาก็สามสิบเพชรแล้วครับเฮ้ยแต่อยากได้สามพันเพชรมากกว่าอยู่ตรงกลางอะเสียดายครับ ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ดูดิครับมันมีแต่ของดีๆ โอ้โหอือหือเอามาหลอกใจผมหรือไงเนี่ย ไม่ยอมหรอกครับ ผมจะกดตรงนี้ไปเรื่อยๆสี่ครั้งละห้าโอ้โหเรื่องของไม่ดีเลยแฮะ ต่อไปก็ซ้าย โอ้โหหนึ่งหมื่นเพชรมันไปอยู่ทางนั้น ตอนผมเลิกกด โอเคครับก็ใช้ได้ โอ้ได้แล้วห้าสิบเพชรครับ แต่อันอื่นมันห้าห้าร้อยกับสามพันนะ ได้แล้วครับสิบเพชรเออได้การ์ดเออชุดประกัน A บวกนะครับ ต่อไปผมจะเปิดตรงกลางห้าครั้งรวดเลยนะ ชุดประกัน A นะครับ ได้ห้าเพชรนะครับ โอ้โห ชุดการ์ดพรีเมียมสามสิบใบครับหนึ่งหมื่นทองครับเจ็ดพันนะทองนะครับ ก็นี่ครับ สิ่งที่ผมได้มา ขอเก็บเพชรก่อนนะ อืม นี่ครับก็ได้ไปแล้วสิบเพชรครับ อันนี้ก็ห้าหมื่นทองอีกครับ มันเอามาหลอกผม ก็เป็นเทศกาลเอาไว้หลอก หลอกสำหรับคนไม่มี เอ่อ เพชรไม่มีตังกันนะครับ เช่นผมเนี่ย อยากได้มากเลย อยากได้แบบใจเต้นตึกตักตึกตักเลยนะครับ คนอื่นอาจจะเห็นว่าโอ้ยของไอเทศกาลนี้มันหลอกแดกตังอีกแล้ว ก็ไม่อยากซูมกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย เห็นว่าเป็นของดีมีคุณค่านะครับ เดี๋ยวผมขอขายก่อน นี่ครับ ขายแล้วก็จะมีชื่อผมขึ้นนะครับ แล้วผมก็จะได้ครับ เพชรห้าสิบนะครับ ทองห้าหมื่นสองครั้ง แล้วผมจะเอาเพชรพวกเนี้ยไปสุ่มต่อนะครับ ผมจะสุ่มแต่ เออ ข้างซ้ายนะครับ จะสลับกับข้างขวาไปเรื่อย เออโอเคนะครับ ของดีไม่ออกเลยฮะ ลูกบัตรทอง เออได้อีกแล้วครับ โอเคครับแพ็กการ์ดพรีเมียม แพ็กการ์ดพรีเมียมอีกแล้วครับ โอเคครับผมพักแค่นี้ก่อน รู้สึกว่าผมสุ่มไปตั้งสิบครั้งแล้วเดี๋ยวไปรับของกันดีกว่าครับเอาเพชรเอาเพชรมาเพิ่มครับจะได้สุ่มได้อีกหลายๆครั้ง เก็บไว้ก่อนครับ โอเคครับมาสุ่มต่อกันเลย โอ้หนึ่งแสนออกแล้วนะครับ ชุดการ์ดพรีเมียมอีกแล้วครับ ผมสุ่มตรงกลางบ้างดีกว่า ไม่น่าสุ่มเลยครับ ข้างนี้แหละครับดีแล้ว โอ้โหผมน่าจะไปข้างนะ ตรงกลางดีกว่าครับ อุ้ยได้จี้เครื่องรางเอสครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคครับได้สิบเพชรครับ ได้หนึ่งหมื่นทองครับโอ้โหรอบนี้ห่วยมากเลย โอ้ชุดการ์ดพรีเมียมสามสิบครับโหมีแต่ของดีๆนะเนี่ยหนึ่งพันเพชรชุดการ์ดพรีเมียมสามสิบแพ็กการ์ดเอสบวกดีดีดีอยากอยากให้มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลย ได้ยี่สิบเพชรครับอ๋อตัวห้าพันเพชรอยู่ตรงกลาง รอบนี้เอาข้างเดิมนี่แหละครับ ก็ดีอยู่นะครับ ได้เจ็ดพันครับฮะสิบล้านโอ้โห อยากได้มาก โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนเพชรผมก็ใกล้หมดละเดี๋ยวไปหาเก็บเพชรต่อนะครับ เพื่อเอามาเปิดต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มอิ่มกันไปเลย จะได้เปิดยาวๆเลยนะครับ มา แป๊บหนึ่งครับผมขอดูก่อนเพชรผมเหลือเท่าไหร่โอเคครับสุ่มได้อีกสิบเอ็ดครั้งนะโอ้ยกดผิดครับ ตรงกลางครับ โอ้โหมันเอามันหลอกผมอีกแล้วดูสิครับดูข้างๆหนึ่งหมื่นเพชรนะครับมอง ดีๆหนึ่งหมื่นเพชร ผมเอาตรงกลางอีกครับ แล้วครับ มันเอามาหลอกผมอีกแล้วสิบล้านทอง อ่ะ สีแดงก็ได้ โอ้โหที่ทีนี้ตรงกลางมันกลับได้หนึ่งพันเพชร เอาสีฟ้า โอ้โห ไอ้สองนี้ก็ได้สามล้านกับสามร้อยโอ้โห มันเอามาหลอกผมชัดๆอ่ะ เออ แพ็กการ์ด A บวกครับ โอ้โห ชื่อข้างล่าง A บวก แป๊บหนึ่งครับ เอาเพชรต่อครับ เมื่อกี้ผมได้มาเปล่า ก็ได้มาอันนึงนะครับ ยี่สิบเพชร จะได้สุ่มได้อีก อืม เจ็ดครั้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคุ้มดีเปล่า แต่สำหรับผม ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่จน ห้าพันเพชรครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เสียดาย ไม่ได้คือไม่ได้ครับ ต่อให้เราร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายเลือด มันก็ไม่ให้เราหรอกครับ กดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะต้องได้สักวัน กดต่อแต่ตรงกลางดีกว่าครับ จะได้ของดี ก็ตามยถากรรมนะครับ โอเคครับ เพชรหมดแล้ว ก็ดูก่อนครับว่าได้เพชรมาหรือเปล่า ได้ครับ ได้มาหนึ่ง สามสิบเพชรครับ อีกสามครั้งนะครับ ผมจะสุ่มเรียงจากสีแดงไปสีฟ้านะครับ โอเคครับ เจ็ดล้านนะครับไอสีฟ้า ต่อไปก็สีเขียวครับ เจ็ดร้อยเพชรครับ อยากได้มากเลย ต่อไปสีฟ้านะครับ ได้มาทำไมครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ กับผม Tomon Ritnok ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ